สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เฟนูร์ดก็เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไป สามหนึ่ง เจ้าบ้านได้ประตูจากซานติอาโก คิมิเนสเหมา สอง อีกหนึ่งลูกมาจากลามิส เซรูคีส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากจุดโทษของเปโด เซลติกก็เสมอกับแอตเลติโกมาดริดไป สองสอง เจ้าบ้านนำไปก่อนจากทางเคียวโกะฟูรุฮาชิ แล้วก็ลุยส์พาลมา ก่อนที่ทีมเยือนครับก็ไล่ตีเสมอมาเรื่อยๆจากอองตวนกรีซมัน แล้วก็อาวาโลโมราตา นิวคาสเซิลแพ้คาบ้านให้กับดอร์ทมุนด์ไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเฟลิกซ์นาเมชา ปารีสก็เอาชนะเอซีมิลานไป สามศูนย์ จากคิเลนเอ็มบัปเป้ โคโลมัวนี่ แล้วก็ลีคังอิน อาบีไลป์ซิกเอาชนะเซเวนาสเวดาไป สามหนึ่ง เจ้าบ้านได้ประตูจากเดวิดรวม ซาวีซิมมอน แล้วก็ดานี่อาโม ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากมาโกสตาเมนิก ยังบอยแพ้ให้กับทางแมนซิตี้ไป หนึ่งสาม ครับ เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากมานูเอล อาคานยี่ แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์เหมาไป สอง ส่วนยังบอยได้หนึ่งประตูจากเมเชกอีเลีย บาร์เซโลนาเฉือนเอาชนะชัคเตอร์โดเนตไป สองหนึ่ง บาร์ซ่าได้ประตูจากเฟอร์รานตอเรสกับเฟอร์มินโลเปส ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากเฮอร์ชี่ซูดาคอฟ อันทเวิร์ปก็แพ้ให้กับปอร์โต้ไป หนึ่งสี่ นะฮะ เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อนจากอัลฮัสซันยูซุฟ ก่อนที่ทีมเยือนซัดทีเดียว สี่ ลูกรวดจากเอวานิสันครับยิงแฮตทริก อีกหนึ่งลูกมาจากสเตฟาน เอสตาควิโอ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเริ่มที่กลุ่ม E อันดับหนึ่งเฟนูร์ดมี หก คะแนน อันดับสองแอตมาดริด ห้า อันดับสามลาซิโอ สี่ อันดับสี่เซลติกมีหนึ่ง กลุ่ม F อันดับหนึ่งปารีสแซงต์แชร์แมงมี หก คะแนน อันดับสองและก็สามเป็นดอร์ทมุนด์กับนิวคาสเซิลมีทีมละสี่ อันดับสี่เอซีมิลานมีสอง กลุ่ม G อันดับหนึ่งแมนซิตี้แชมป์เก่าครับเก็บไป เก้า คะแนนเต็ม อันดับสองไลป์ซิกมี หก อันดับสามและก็สี่เป็นยังบอยกับเซเวน่ามีทีมละหนึ่งคะแนน กลุ่ม H อันดับหนึ่งบาร์เซโลนาเก็บไป เก้า คะแนนเต็ม อันดับสองปอร์โต้มี หก อันดับสามชัคเตอร์โดเนตมี สาม อันดับสี่อันทเวิร์ปแพ้รวดไม่มีคะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีทั้งฮอยลุน อาวาเลส เจซุส เบลลิงแฮม แล้วก็โมราต้าที่ซัดไปคนละ สาม ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายนครับ เป็นเกมนัดที่ สี่ นะ แอตมาดริดเปิดบ้านเจอเซลติก ลาซิโอพบเฟียนูร์ด ดอร์ทมุนด์เจอนิวคาสเซิล เอซีมิลานพบปารีส เซเวนาเซดาจะพบกับไลป์ซิก แมนซิตี้กลับไปเล่นในบ้านเจอกับยังบอย ชัคเตอร์พบกับบาร์ซ่า ปอร์โต้เจอกับอันทเวิร์ป คืนวันพุธที่ เก้า พฤศจิกามีบาเยิร์นเปิดบ้านเจอกาลาตาสลาย โคเปนเฮเกนพบแมนยู อาร์เซนอลเจอเซบียา พี เอส วี พบลอง นาโปลีเจออูนิออนเบอร์ลิน เรอัลมาดริดพบเอสซีบากา โซซิดาดเจอกับทางเบนฟิก้า แล้วก็ซาลซ์บวร์กพบอินเตอร์มิลาน